สวัสดีครับ วันนี้พี่จะมาพูดถึงเรื่องไวรัสโควิด สิบเก้า ว่าไวรัสชนิดนี้มีความอันตรายมากน้อยเพียงใด ความเป็นมาของไวรัสโควิด สิบเก้า เมื่อเร็วๆมานี้ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ประเทศจีนเมืองอู่ฮั่นมณฑลหูเป่ย ไวรัสประหลาดนี้ก็ได้แพร่กระจายไปทั่วทุกมุมโลก ทุกๆคนก็ได้รู้กับชื่อไวรัสประหลาดนี้ว่าไวรัสโคโรนา หลายประเทศได้ประกาศภาวะฉุกเฉินรวมถึงประเทศไทยของเราด้วยนั่นเอง ถึงแม้เราจะไม่รู้ต้นกำเนิดของไวรัสชนิดนี้ก็ตามว่าเกิดขึ้นได้ยังไง แต่หลายๆคนยังเข้าใจผิดว่าเกิดจากซุปค้างคาว ซึ่งนั่นยังไม่ใช่ข้อมูลที่แน่ชัดหรือครบถ้วน ทีมผู้วิจัยได้สันนิษฐานว่างูอาจเป็นตัวกลางที่ส่งเชื้อไวรัสชนิดใหม่จากค้างคาวมาสู่คน งูพิษที่อาศัยอยู่ในธรรมชาตินั้นล่าค้างคาวในถ้ำเป็นอาหาร ยังมีข้อสงสัยว่าไวรัสโคโรนานั้นสามารถขยายพันธุ์ได้ในทั้งสัตว์เลือดเย็นและสัตว์เลือดอุ่น กลุ่มคนที่สุ่มเสี่ยงติดไวรัสโควิด สิบเก้า กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่ชอบเดินทางออกไปต่างประเทศบ่อยๆ
ไม่นะไวรัสโควิด สิบเก้า กำลังระบาด
กลุ่มที่สอง กลุ่มที่ชอบพบปะกับชาวต่างชาติ ถ้าหากมีการป้องกันที่ดีแล้ว ก็สามารถพบปะกับชาวต่างชาติได้ตามปกติ ทุกกลุ่มที่ผมได้พูดมานั้น ล้วนแต่เป็นกลุ่มสุ่มเสี่ยงทั้งหมดที่จะสามารถติดไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ หลังจากนี้นะครับ ผมจะอธิบายเกี่ยวกับการป้องกันตนเองจากโรคโควิด สิบเก้า ว่าสามารถป้องกันตนเองจากโรคโควิด สิบเก้า นี้ได้ยังไง วิธีการป้องกันตนเองจากโรคโควิด สิบเก้า เพียงแค่ใส่หน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า หมั่นล้างมือให้ถูกวิธี และหลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้า จมูก ปาก หรือตา อาจทำให้เชื้อโควิด สิบเก้า สามารถเข้าร่างกายได้ ถ้าเป็นไปได้ ควรหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีผู้คนแออัด และอยู่ห่างจากผู้อื่นเป็นระยะ หนึ่งถึงสอง เมตร เพียงเท่านี้ก็สามารถป้องกันตนเองจากไวรัสโควิด สิบเก้า ได้แล้ว เพียงแค่ใส่หน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า หมั่นล้างมือให้ถูกวิธี และอยู่ห่างจากผู้อื่นเป็นระยะ หนึ่งถึงสอง เมตร เพียงเท่านี้พวกเราทุกคนก็สามารถหลุดพ้นจากไวรัสโควิด สิบเก้า ได้แล้ว ขอขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ